เมื่อวานเล่าถึงไหนแล้วจ๊ะ เงียบ เล่าตอน เหตุการณ์อัศจรรย์ตะวันแก้ว หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟัง ว่าท่านก็นั่งอยู่ที่ มหาธรรมกายเจดีย์นี่แหละ และท่านรู้สึกอะไรอย่างหนึ่งใช่ไหม ท่านรู้สึกอะไร เมื่อวานเล่ามาถึงตรงนี้นะ ท่านรู้สึกว่า ชูนิ้วอีกแล้ว <laughs> ท่านรู้สึกว่า แกนโลกมันเคลื่อน รู้สึกนี้นะ ท่านรู้สึกว่า แกนโลกมันเคลื่อน แต่เราก็เฉยๆนะเราก็นั่งอยู่ที่เจดีย์เงินนะแต่เราไม่ได้รู้สึกมัน แต่ใจท่านคงละเอียดอะ ท่านก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมแกนโลกมันเคลื่อน หลังจากนั้นก็ เริ่มมีเสียง ฮือฮาฮือฮา วันนั้นวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม6 กันยา 2541 กี่ปีแล้วเนี่ย20 กว่าปีแล้วเนาะ เอ้20 กว่าปีแล้วเหรอ41 51 61ฮะ24 ปีแล้ว นี่ลูกเณรของเราพี่ยังไม่เกิดกันเลยเนี่ยวันนั้นเนี่ยนี่มีลูกเณรมา เตรียมงานวันแม่อยู่ด้วยในห้องเนี่ย ยังไม่เกิดกันเลยอะ เอ๊ะนี่เรา ย้อนประวัติศาสตร์ชีวิตไปได้24 ปีแล้วใจหายเหมือนกันนะ <laughs> ท่านบอกแกนโลกมันเคลื่อน แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงฮือฮาฮือฮาฮือฮา ฮือฮา แล้วก็ต่างคนต่างก็ชี้ไปบนดวงอาทิตย์มั่ง ท้องฟ้ามั่งอย่างเงี้ย มันก็ ปลื้มปิติ ทั้ง วัดเลย แต่หลังจากนั้นโอ้โห ถูกกระหน่ำซะ หาว่าเรายิงเลเซอร์ไปบนดวงอาทิตย์ นะ นี่เราเก่งขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> สามารถ ผลิตเลเซอร์ยิงไปบนดวงอาทิตย์ได้ <laughs> โอ้โหหลังจากนั้นนี่ โดน ทุกทิศทุกทางอะไรเนี่ยโดนกระหน่ำ แล้วก็ หลังจากนั้นท่านก็ มาเล่าให้ฟังอีก เล่าให้ลูกๆสามอาสมฟัง ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะถ้าใช้คำนี้นะ เหตุการณ์อัศจรรย์ตะวันแก้วเหตุการณ์ในวันนั้น กับเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้านั้นเปิดโลก ท่านเปิดโลก คือ มนุษย์เห็นเทวดาเห็นสัตว์นรก สัตว์นรกเห็นมนุษย์เห็นเทวดาเทวดาก็เห็นมนุษย์เห็นสัตว์นรกเนี่ย เหตุการณ์ที่ อัศจรรย์ตะวันแก้วกับเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกเนี่ย ใช้วิธีการเดียวกัน ท่านว่างี้นะ เข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจไหม ถ้าใครเข้าใจนี่แสดงว่าเก่งกว่าหลวงพี่นะ เพราะหลวงพี่ก็ยังไม่เข้าใจ เอ๊ะยังไงเนี่ย แต่ก็ หวังว่าวันหนึ่งจะเข้าใจ ตอนนี้ก็ <laughs> รับฟังไปก่อน รับฟังไปก่อน คืออะไรที่หลวงพี่ฟังครูบาอาจารย์แล้วไม่เข้าใจนะ ก็มักจะอธิษฐานว่าวันหนึ่งขอให้เข้าใจ <laughs> เพราะมีบางเรื่องก็ลึกซึ้งเกินกว่าที่ปัญญาเราจะไปถึงนะ ก็ได้อธิษฐานว่า วัน ในอนาคตขอให้ ได้ เข้าใจ <laughs> โดนกระหน่ำมาตลอดเลย แล้วก็ ตอนนั้นมันไม่มี สื่อโซเชียลนะ โอ้โห กระบอกเสียงเราแทบ จะไม่มีเลย ก็สู้กันมาเนี่ย จนกระทั่ง อะไรอะ มาช่วง มาช่วงใกล้ ประมาณช่วงมีนาเมษาของปี 42 ช่วงนั้นกระแสข่าวก็กำลังแรงนะจ๊ะ ช่วงนั้นหลวงพี่ดูแลโครงการธรรมทายาท กับหลวงพี่ ถาวรเนี่ยอาจารย์จะอ้อนอยู่ไหม อาจารย์จะอ้อนอยู่ก่อนเนี่ย ถ้าอยู่ทักมาหน่อยเนาะ <laughs> ดูแล โครงการธรรมทายาทครับหลวงพี่ถาวรนะ ก็มีเหตุให้ต้อง ไปอบรมวัดวัดหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี และตอนอบรมเนี่ยนะ ก็จะไป ฝึกภาคสนามก่อนเนี่ยที่ น่าจะเป็นเขาชนไก่นะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมอาจารย์ชะอ้อนใช่ปะ อาจารย์ชะอ้อนเงียบไม่ตอบเลย <laughs> น่าจะไปอบรมที่วัดเขาชนไก่ พออบรมเสร็จก็ เดินไป วัดที่ไปอบรมอ่ะเดินไปวัดนะ เดินธรรมยาตรานะ หลวงพี่ก็นำเดินอ่ะ เดิน อยู่หน้าสุดเลยนะเดินนะเดินจากเขาชนไก่ไป ตามหลังก็จะมีพระพี่เลี้ยงแล้วก็มีธรรมทายาทยังไม่ได้บวชนะ ยังไม่ได้บวชนะเดินแถวตอนเรื่องหนึ่งนะเดินเดินเดิน ก็มีทีวีอยู่ช่องหนึ่งนะ เขาก็มาถ่ายเนาะ เขาก็นั่งรถมาถ่าย คือเขาก็มีกล้องนะ เราก็มีกล้องนะ ต่างคนต่างมีกล้อง หลวงพี่ก็ บอกกล้องของเราว่าช่างกล้องเราว่า ถ่ายสวนไปเลย ตอนนั้นห้าว ยังหนุ่มนะตอนนั้นมัน หนุ่มอะเนาะมันเลือดหนุ่มอะ เขาถ่ายแล้วได้เราก็ถ่ายก็ได้ถ่ายสวนไปเลย ก็เลยเกิดเหตุการณ์ถ่ายสวนกันไปสวนกันมาโอ้โหสนุกจังเลยนะ เขาก็ถ่ายเราเราก็ถ่ายเขาอะนะ สวนกันนะ เราก็เดินเขาก็ถ่ายเรา พอตกค่ำเขาก็เอาภาพหลวงพี่ไปออก โยมเห็นก็อ้าวนั่นหลวงพี่สุภโชคนี่ <laughs> ใช่ไม่ผิดหรอกหลวงพี่นี่แหละ <laughs> ก็เดิน ก็ เรามีพัก ก็มีเหตุการณ์ที่จะต้องกลับมา กลับมาจาก การมาอยู่ที่วัดใหญ่เนาะ แล้วก็ ตอนนั้นหลวงพ่อก็ มีโครงการ ตอบปัญหาพระแท้นะ ตอบปัญหาพระแท้แข่งการตอบปัญหาแข่งขันตอบปัญหาพระแท้ แล้วก็ตอนนั้นหลวงพ่อทัตตชีโวก็เขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งชื่อว่าพระแท้ก็คือเอาเรื่องสามัญญผลมาเขียน แล้วก็ให้พระเณรมาตอบปัญหากัน ที่วัดพระธรรมกาย มากันเป็นแสนเลย แล้วหลวงพี่ก็ ต้อนรับ ทำหน้าที่ต้อนรับเนาะ ต้อนรับ คือตอนอบรมธรรมทายาทนี่ก็หนักเลยเนาะ มาเจอต้อนรับพระเป็นแสนอีกนะ ไม่ค่อยได้นอนอะ แล้วก็ วันนั้นยังจำได้ วันที่22 เมษายน พอเราเข้าห้องน้ำนะทำไม ปัสสาวะเรา มันแดงอย่างเงี้ยมันเหลืองๆแดงๆอะมันเหลืองๆแดงๆนะ ก็ไม่เข้าใจเป็นเพราะอะไร ก็ฝืนไปนะฝืนทำไปฝืนทำไป จนจบงานนะ ไปจบงานก็ไปหาหมอเนาะ หมอก็เจาะเลือดไปดู ถ้าเสียงเบาบอกนะบางทีพี่พูดไปเสียงมันเบา ดูนาฬิกาไปด้วย กลัวจะ พอเป็นแว่นเนาะแว่นนี่มันไม่เห็นนาฬิกา <laughs> ถึงไหนละ ก็ให้หมอเจาะเลือดเนาะ ตอนนี้หมอท่านนั้นบวชไปแล้ว อ๋อหลวงพี่เป็นไวรัสบีนะ เป็นไวรัสบี เอาเหรอ โอเค เป็นก็เป็น <laughs> จะทำไงอ่ะ นี่ หลังจากนั้นนะโอ้โห ผิวพรรณวรรณะเปลี่ยนไปเลยจ้ะ ค่อยๆเหลือง <laughs> เหลือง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  เหลืองทั้งตัวเลย ในตานี่เหลือง เหลือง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 ทั้งตัวเลย คือดีกระจายอ่ะ รู้จักไม่ดีกระจาย ดีซ่านน่ะ <laughs> ดีกระจาย คือน้ำดีอ่ะมันกระจายน้ำดีกระจายตัวแล้ว โอ้ ไม่เคยคิดว่า ชาตินี้เราจะเป็นอย่างนี้กับเขาเนาะ <laughs> น้ำหนักหายไป7 กิโล หายไป7 กิโล ก็ รักษาตัวไปเขาไม่รู้จะทำไงก็รักษาไป รักษาไป พอรักษาไปเนี่ยนะ ไอ้ความเหลืองก็หายไปใช่ไหม แต่น้ำหนักมันยังไม่ขึ้นเนี่ย นึกออกไหม น้ำหนักมันหายไป7 กิโล ไอ้ความเหลืองมันหายไปแล้วแต่น้ำหนักมันยังไม่กลับคืนมา ก็ไปเจอหลวงพ่อเนี่ย เจอหลวงพ่อธรรมชโยนี่แหละ พอท่านเห็นนั้นก็ เอ๊ะ ทำไมท่านสู้ไปเป็นอะไรวะ ท่านเป็นอะไร ก็เล่าให้ท่านฟัง พอเล่าเสร็จท่าน เขียนจดหมาย ฉบับหนึ่ง ไม่ได้ให้หลวงพี่โดยตรงอะแต่ฝากพระองค์หนึ่งมาให้หลวงพี่ จดหมายฉบับนั้นนี่นะ คล้ายๆกับยุคนี้ คล้ายๆกับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญอย่างนั้นเลย คือสั่งพักงาน <laughs> สั่งพักงาน สั่งพักงานหลวงพี่ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ <laughs> จนกว่าจะหายป่วย นี่ไหม หลวงพี่นี่ถูกสั่ง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนใครเลย ตั้งแต่โน้นปี42แล้ว <laughs> ก็ ทำไงดี ก็เคารพท่านเนาะท่านสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ <laughs> ก็ ไปหาหมอเนาะ เอ๊ะ ไอ้คำว่าหายนี่มันคืออะไรอ่ะ ท่านก็มีคำสั่งมาเนาะจนกว่าจะหายเนาะ ไอ้คำว่าหายคืออะไร หมอก็บอกว่าถ้าหายนี่นะ คือเลือดเนี่ยมันต้องเป็นแอนตี้ เป็นศัพท์ของเขาคือมันต้องมีภูมิคุ้มกันน่ะ มันต้องมีภูมิคุ้มกันแล้วนานไหมกว่ามันจะมีภูมิคุ้มกัน หมอก็บอกว่าประมาณ6 เดือนครับ6 เดือน6 เดือนก็6 เดือน หลังจากนั้นก็ไปเช็คเลือดเป็นระยะระยะเนี่ย ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไป6 เดือนนะ ไม่ทำอะไรเลย จริงๆว่าไม่ทำก็ไม่ใช่นะมันก็ทำบ้างนิดๆหน่อยๆแต่เสียอะไรนะรู้สึก เสียใจนิดนึงตรงที่ว่า ช่วงนั้นวัดกำลังมีเรื่องอ่ะเราไม่มีส่วนร่วมไปช่วยอะไรเท่าไหร่เลย กำลังเรื่องกำลังหนักหนาสาหัสเนี่ยนะ ช่วงปี42นะ เรานี่ อยากไปช่วยก็ ช่วยอะไรเต็มที่ไม่ได้ก็ถูกสั่งให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ <laughs> ก็เลย น่าจะดูข่าวนะดูข่าวแล้วก็ให้กำลังใจนี่ พอครบ6 เดือน ไปตรวจเช็คเลือดเป็นแอนตี้แล้ว ก็เลยไปกราบเรียนท่านว่าหายแล้วครับ โอเคหลังจากนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย นี่ เหตุอัศจรรย์ตะวันแก้วนะ มาเกี่ยวกับเราได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ความจริงมันไม่ได้วีคตอนนั้นมันวีคมาก่อนหน้านี้แล้วนะ มันวีคมาตั้งแต่ปี มาฆบูชาปี41เนี่ย ปีนั้น มีการอบรมสามเณรแก้ว 10,000 รูปโอ้โห ครั้งแรกในประเทศไทย เพื่ออัญเชิญพระบรมพุทธเจ้า ประดิษฐานณมหาธรรมกายเจดีย์ อบรมอยู่9 วัน หลวงพี่นี่ นั่นแหละ สุขภาพทรุดตอนนั้นแหละเริ่มทรุดตั้งแต่ตอนนั้นแหละ อยู่9 วัน สามเณรแก้วนี่นะ คือแก้ปัญหาทุกวันแหละ พอจบสามเณรแก้วนี่นะ เชื่อไหมว่าฝันเห็นแต่เณรแก้วเลยนะ มันเหมือนกับว่าเรายังไม่จบงานนะหลับตาปุ๊บจะฝันเห็นหลับตาปุ๊บจะฝันเห็นนะฝันเห็นฝันเห็นฝันเห็นเนี่ย เราก็ นับตลอดเนาะ เมื่อไหร่มันจะหยุดฝันนะ วันที่1ก็ยังฝันวันที่2ก็ยังฝันวันที่3ก็ยังฝัน4ยังฝัน5ยังฝัน6ยังฝัน7ยังฝัน8ยังฝัน แต่ว่ามันก็ค่อยลดลงนะ หยุดฝันโดยสิ้นเชิงคือวันที่11ฝันติดกัน10วันนะ ฝันติดกัน10วัน แต่ไม่ได้เป็นภาพของความปลื้มนะ เป็นภาพของความ อะไรบางอย่าง เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังวันจันทร์นะ เล่าให้ฟังวันจันทร์ ตอนนี้หมดเวลาแล้ว บอกข่าวนิดนึงพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์นะจ๊ะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์นะ พรุ่งนี้หยุดเพราะว่าหลวงพี่ต้องเตรียมตัวเดินทางไปร่วมพิธี วันครูธรรมกายที่วัดใหญ่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวัน จันทร์นะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ ความฝันของมหาปูชนียาจารย์เนี่ย เอาล่ะสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยจ้า